กลับเข้าสู่ช่วงของ Market Signal นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้หุ้นไทยวิ่งอยู่ในเลนตลอดเลยนะคะ แต่ว่าหุ้นที่ประกาศงบดีวิ่งแรงเหลือเกิน ว่าแต่สัปดาห์หน้าประกาศงบเสร็จแล้วทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นไงคะ
หาคำตอบกันได้นะคะกับพี่เอกธนรัตน์อิสระกุลและพี่โอบะบรเมศทองบัวนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นเองค่ะพี่เอกสวัสดีค่ะพี่โอบะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะคะสำหรับหุ้นที่ประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งกันให้คึกเลยโดยเฉพาะหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กกับพี่จอย
ถูกต้องถูกต้องแม้ว่าเซ็ตจะไม่วิ่งนะ
ใช่ถูกต้องเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ยังไงดี
ต้อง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 มีอะไรน่าจับตาอีกหรือเปล่าคะพี่โอบะคะเพราะว่าประกาศงบเกือบหมดละเหลืออีกสองวันสัปดาห์หน้าเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ก็จริงๆ น่าจะเป็นปัจจัยสุดท้ายๆแล้วล่ะนะที่คอยดันตลาดได้นะเพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าหุ้นที่ประกาศงบออกมาดีเดี๋ยวก็วิ่งฉลุยไปเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัจจัยต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยมันหมดไปแล้วสำหรับสัปดาห์หน้า
อืม
คนต้องเริ่มหาจังหวะที่จะเริ่มทยอยขายออกมาแล้วล่ะนะฮะ
อืมอ้าวไม่มีข่าวดีใหม่รออยู่เหรอคะ
อืม
ช่วงช่วงนี้ยังไม่มีนะช่วงช่วงกลางเดือนจะไม่ค่อยมีอะไร
ยังไม่มี อืมอ่ะสงสัย sell in May go away จะมาหรือเปล่าคะพี่คะหรือยังไงดีคะ
นั่นน่ะสิ
เป็นไปได้นะ
เนี่ย เออ
นะเพราะว่าหุ้นตลาดหุ้นไทยเนี่ย year to date นะสี่เดือนครึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืมอืม
นะที่หนึ่งเลยนะในในภูมิภาคนี้
เออ คือมีคนเตือนมาตั้งแต่เข้าพฤษภาปุ๊บเนี่ยเขาบอกให้ระวังเลยเดี๋ยวจะมีแรงขายแต่ว่าผ่านมาเนี่ยกี่วันละเกือบสองสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะยังไม่เห็นมีอะไร
อ่า โชคดีไงว่ากำไรผลประกอบการออกมาดี
ค่ะ
ช่วยพยุงตลาดได้ราคาน้ำมันก็
อ๋อ
อืม
ขึ้นต่อ
ค่ะ
ค่ะอ๋ออ๋อ
นะเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่กับสัปดาห์หน้าแล้วล่ะว่าพอประกาศงบจบไปแล้ว
ค่ะ
อืม
นะราคาน้ำมันจะยังยืนตรงนี้ได้หรือเปล่า
อื
เอาสิเอาละสิยังไงดีมันประจวบเหมาะกันพอดีเลยอ่ะกับเดือนมิ
ม เออ โชคเข้าข้างไงโชคเข้าข้าง
ทำไมอ่ะ
<laughs> โชคเข้าข้างว่ามันมีหลายๆเรื่องดีๆเข้ามาพอดีแต่สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวต้องถามพี่เอกมาพี่จอย
อ๋อ ถูกต้องถูกต้องถ้าหมดข่าวเรื่อง
อืม
ครับ
ของปัจจัยพื้นฐานเรื่องของงบแล้วแล้วก็มาลุ้นอีกทีเรื่องของราคาน้ำมันที่ทางสัปดาห์หน้าเป็นไงคะ
ได้ครับ อ่าครับ เรามาดูภาพรวมแล้วกันนะครับว่าภาพตัว
ค่ะ
Set Index เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมใช้ตัว
ค่ะ
Chart Index แล้วก็ทำเขาเรียกว่ากรอบการวิ่งการแกว่งตัวเนี่ย โดยใช้เขาเรียกว่าตัว Bollinger Band เข้ามาจับ
อืม
จะเห็นได้ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเส้นบนหรือกรอบบนนะครับที่น้องชี้หน้าทีแล้วก็เส้นกลางนะครับ
อืม
แล้วก็เส้นล่างจะเห็นได้ว่าเขาเรียกว่าตัว
นี่
slope ของมันเนี่ยนะครับ มันถือว่าออกนอนออกด้านข้างเลยนะครับ
อ
หมายความว่าตืลาดตอนนี้เกิดภาพเป็นลักษณะออกด้านข้างหรือ
ม
sideway นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ กรอบที่วิ่งไปจะชี้แนวรับระหว่าง หนึ่งสามแปดศูนย์
อืม
นะครับ ถึงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดนะครับ จะเป็นกรอบการเคลื่อนไหวมาตลอด
อืม
ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับ
อ่าตอนนี้อยู่ในร่องในรอย <laughs> ไม่นอ
อยู่ในเลน
ถูกถูก
กลู่นอกทาง
บอกว่าพันสามร้อยแปดสิบเนี่ยเก่งมาก
อ่ารับอยู่แข็งปึกเลย
ครับ
ใช
แต่ว่าเออพันสี่นี่ก็ดูแข็งแกร่งพอสมควรเลย
่
เพราะตอนแรกเราคาดหวังเหมือนกันนะว่า
ครับ
งบที่ออกมาดีทั้งหลายเนี่ยน่าจะพาทะลุต้านนี้ขึ้นไปได้
อืม
แต่ว่าไปไม่ไหวอ่ะ
อืม ต้องถามพี่อุบัติดีกว่า เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่านักวิเคราะห์เขาคาดการไว้แย่
อืม อ้าว
พองบออกมามันก็เลยดีกว่าที่คาดเยอะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยบางตัวเราก็ไม่ได้คาดการแย่นะ คือคาดการห้องดีเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าของจริงที่ออกมาดีกว่าคาดอีก
อ
ค่ะอืมื
นะฮะก็เลย
ม
อืม
เป็นตัวที่ทำให้หุ้นบางตัวเนี่ยขึ้นมาเยอะมาก
อื
ค่ะ
นะฮะเทียบกับที่มันเคยขึ้นปกตินะฮะ
ม ค่ะอ่า
แต่ว่าก็จะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าพอขึ้นมาสักพักหนึ่ง
อืม
มันเริ่มไปไม่ไหวละ
อ่า
นะคนที่เขามีต้นทุนถูกๆก็เริ่มทยอยทยอยขายออก
อ่า ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
มานะเพราะเขามองว่าเรื่องของการรับในเรื่องของผลประกอบการที่ดีตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันกินเวลาแค่ไม่กี่วันหรอก
อืมอืม ค่ะ อ๋อ sell on fact ไงเออใช่ไหมพอขายออกมาปุ๊บแบบไป
ฮะ
ใช่
ก่อนดีกว่า take profit กลับบ้านนิดนึง
ใช่เพราะราคาราคาขึ้นมาเยอะด้วยแล้วด้วยนะก็เลยทำให้
อืม
อืม
ช่วงนี้คนเรามองว่ากำไรที่เขาถือมาต้นทุนถูกๆเนี่ยกำไรแล้วยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขายก่อนดีกว่า
อืมอืม
อ่าขายก่อนดีกว่า
อืม งั้นมาดูกันไหมว่ากลุ่มไหนที่
เออ
outperform
ดีเลยค่ะพี่จอยจะเห็นแบบมีมีหลายกลุ่มเหมือนกันนะที่โดดเด่นขึ้นมานะคะพี่เอกพี่เอกเอาชาร์ตมาฝากด้วย
ครับ ใช่ครับ อ่าวันนี้ทำชาร์ตมาให้ดูเลยครับว่ากลุ่มไหนบ้างครับ
ค่ะ
อุตสาหกรรมไหนบ้างที่ปรับตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เหนือเส้นสีขาวนะครับ
นี่
สีขาวคือตัวภาพเซตนะครับก็จะมีอย่างเช่นสีฟ้ากลุ่มปิโตรเคมี
อืม อาอันนี้
นะครับ earning อ่ย่างเช่นตัว ไอ วี แอล เนี่ยโอ้โหขึ้นมาเกิน
โอ้โห ใช
ร้อยเปอร์เซ็นต์
่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
กลุ่ม food นะครับหุ้น
นี่
ซี พี เอฟ ก็โดดเด่นนะฮะ กลุ่ม commerce มีหลายตัวเลย
อืม
ผลประกอบการมาก็โตดี
อ่าซีพีโอ
ค่ะ
ครับ
อืม
มีไหม
อ๋ออย่าไปพูดอย่างนั้นนะแต่ว่ากลุ่มนี้
<laughs>
<laughs>
ซี พี โอ โรบินเองก็มีข่าวบวกด้วยเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ
อืม
ช่วงท้ายสัปดาห์ แต่ว่าข่าวบวกลักษณะนี้มันเข้ามาช่วยสนับสนุนได้มากน้อยขนาดไหน เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสามกลุ่มนี้อย่างที่พี่โอบะบอกว่ามันวิ่งขึ้นมาเพราะผลประกอบการแต่ว่าเราจะมีวิธีดูยังไงเนาะพี่จอยว่าแล้วหุ้นที่เรามีอยู่ในพอร์ตแล้วเนี่ยเราเราจะใช้กลยุทธ์แบบไหนต่อไปกันดีหลังจากนี้ค่ะ
ครับ ครับ คือหลังจากนี้เนี่ยอาจจะต้องดูในเรื่องของราคาหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะเนี่ยนะฮะ
อืม
อาจจะต้องเริ่มพิจารณาแล้วล่ะนะว่าด้วยตัวพื้นฐานมัน support หรือเปล่า
ค่ะ
อืม
นะฮะถ้าพื้นฐานยัง support อยู่โอกาสที่เขาจะเทขายลงมาเนี่ยคืออาจจะลงไม่ลึกเท่าไหร่เดี๋ยวก็มี
อืม
อืม
คนมาช้อนซื้ออยู่ดีเพราะพื้นฐาน
อ
ค่ะ
มันแกร่งพอ
ืมอื
นะ
อืม
ม
แต่ว่าบางตัวเนี่ยถ้าเกิดเริ่มเข้าไตรมาสสอง
ค่ะ
ต้องดู seasonality ของหุ้นตัวนั้นด้วยนะฮะว่า
อืมอืม
หุ้นที่มันขึ้นมาเยอะแล้วไตรมาสสองดีต่อเนื่องไหมไตรมาสสามดีต่อเนื่องไหม
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าไตรมาสสองไตรมาสสามมันเข้าสู่ช่วง
อืม
low season
อืม
นะนั่นหมายความว่าตัวปัจจัยที่จะมาหนุนตัวหุ้นต่อเนี่ยมันอาจจะเริ่มแผ่วลงไปแล้ว
อืม แต่เข้าไปดูลึกๆด้วยนะในงบที่ออกมา
อืม ใช่ใช่อย่าเห็นงบปุ๊บแล้ววิ่งไปเซเว่นซื้อสาหร่ายกินอย่างเดียว <laughs> เขาวิ่งกันรุนแรงมากเลยนะหุ้นกลุ่มฟู้ดรอบนี้นะคะ
อ่าใช่
ครับ
อ่ะ
อันนี้เป็นสัญญาณใช่ไหมพี่จอยคะ
ใช่ อันนี้ฝั่งที่เป็นหุ้นวิ่ง
ใช่
มาดูฝั่งที่ออกมาแล้วแบบดูจะ
ห่อเหี่ยวนิดนึง
นิดนึง
นิดนึงมีอะไรบ้างคะพี่
มีครับครับ
ค่ะ
เอกคะ
คราวนี้ก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่า weight นะครับกับกลุ่มที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าขึ้นด้อยกว่าตลาดนะครับจะมีสอง
อืม อืม อืม
sector ที่เป็น sector หลักนะครับเดี๋ยวดูชาร์ตถัดไปนะฮะก็จะเป็นกลุ่มสื่อสารนะครับกับกลุ่มแบงค์นะครับสอง
ค่ะ อ่า
sector นี้ถือว่าสัญญาณดูอ่อนกว่าตลาดเลยฮะ
อื
นะครับก็ดูจากชาร์ตเนี่ยเห็นได้ชัดว่าอย่างภาพเซตเนี่ยนะฮะจะเป็นเส้นสีฟ้าสองกลุ่มนี้อยู่ด้านล่าง
ม ค่ะ สีฟ้า อืมอืมอืม
นะครับก็สัญญาณดูด้อยกว่าตลาดอย่างชัดเจน
แต่ว่าสื่อสารน่ะสัปดาห์หน้าเขาว่ามีลุ้น
ลุ้นอะไรคะ
อ่าลุ้นเรื่องประมูลใช่ไหมคะจะชัดเจนขึ้นอืมแล้วเราลุ้นกับเขาขึ้นไหมคะเนี่ย
ใช่วันที่ยี่สิบเจ็ด คือมันต้องมาดูราคาไงฮะว่าราคาประมูลเก้าร้อยขึ้นเก้าร้อยตรงนี้เนี่ยมันจะไปจบกันที่เท่าไหร่
อ่า ค่ะ
อืม
ครับ
นะฮะถ้าถ้าเคาะไม้แรกไม้เดียวจบเลยหุ้น Advance อาจจะมีเด้งๆบ้าง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเคาะไปแล้ว
อืม
เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นแปดพันแปดหมื่น
อืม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 เก้าหมื่น
อืม
อ่าใช
แสนหนึ่งอ่ะเอาเข้าไป
่ ถ้ายิ่งยิ่งสูงเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ได้ไป
อ่าต้นทุน
หนักเหนื่อย
อืมอ
อืม
นะฮะ
ืม
คือได้ไปเนี่ยยังไงก็ขาดทุน
ค่ะอ่
นะครับ
ว่าแต่พี่โอบะคิดว่าจะได้เคาะใช่ไหมคะ
า
ใครนะฮะ
ตัว สี่จี นี้จะได้เคาะใช่ไหมคะ ยี่สิบเจ็ด นี้
ก็น่าจะได้เคาะนะเพราะคนอยากได้ตังค์ก็มีอยู่
อ่าโอเคโอเคแต่นั่นคือสื่อสารใช่ไหมพี่จอยแบงค์แบงค์แบงค์ก็มีประเด็นนะเพราะว่าสัปดาห์นี้เขาคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไป
<laughs> ใช่ กนงใช่ไหม
ใช่แต่ทำไม
แล้วยังไงคงแล้วยังไง
แต่ทำไมไม่เห็นตอบรับเลยคะ
คือมันไม่ตอบรับนะครับเพราะว่าคนก็ไม่ได้คาดว่าแบงก์แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วเรื่องของผลประกอบการของแบงก์ที่ออกมาเนี่ยตัวแบงก์เองเขาบอกค่อนข้างชัดเจนนะว่าไตรมาสสองเนี่ย เอ็น พี แอล ยังขึ้นต่อ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยไม่อยากจะเล่นแบงก์ช่วงนี้
ค่ะ
อืม
ให้รอดูตัวเลขของไตรมาสสองอีกดีกว่าว่าที่ว่าขึ้นต่อเนี่ยขึ้นเยอะแค่ไหน
อื
อืม
ถ้าเกิดขึ้นเยอะก็รอต่อแต่ถ้าเกิดเริ่มขึ้นน้อยละเริ่มชะลอลง
ม อื ม อ่าอ่า
อาจจะมีโฟลว์ของการกลับเข้าไปซื้อได้บ้างเพราะว่าคนอาจจะเริ่มมองว่า เอ็น พี แอล อาจจะเริ่มพีคไตรมาสสองนี้ละ
อื
นะแล้วก็ครึ่งหลังอาจจะเริ่มกลับฟื้นขึ้นมาได้
ม โอ้ตายถ้าพูดถึงนักลงทุนถือกลุ่มแบงก์มานานเนี่ยรอมาเออปีกว่าแล้วนะคะ
ก็มันเป็นรอบให้เขาเล่นได้อยู่เป็นช่วงๆไงอย่างอย่างช่วงสามเดือนแรกก็ดีวิ่งขึ้นดีเลยนะ
อ่าโอเค เออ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 แต่
อืม
เทียบกับตลาด
บางคนบอกวิ่งขึ้นนี่ยังไม่ได้ทุนตั้งแต่รอบก่อน
ต้องลุ้นต่อไงลุ้นไตรมาสสองต่อ
เออลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ
ว่าแต่นี่ไง นี่คือสาเหตุที่ทำให้เซ็ตขึ้นไปข้างบนอาจจะตึงๆ เพราะเจอสองกลุ่มเนี่ย
เออกลุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
อืม
สกัดไว้สกัดไว้นะคะแต่ไม่เป็นไรเชื่อว่ามันยังมีโอกาสอยู่
ครับ ครับ
ในการที่เราจะเข้าไปหาจังหวะพอจุ๊บจับอะไรออกมาบ้างนะพี่จอยพอมีไหม
ไอ้จุ๊บจ้ำนี่ยังไง
<laughs> จุ๊บจับนะโอกาสการทำกำไรมันต้องมีอยู่บ้างแหละใช่ไหมคะพี่เอกคะ
อืม ต้องถามพี่เอกดีกว่าว่า
ครับได้ครับ
ใช่
ภาพของการลงทุนเนี่ย ถ้าเราจะหาโอกาสในเรื่องของการลงทุน หาโอกาสในการทำกำไรในหุ้นบ้าง
ครับ
อืม
ต้องไปมองหาไปเรื่องยังไงคะ
ได้ครับ
อืม
ครับจริงๆเป็นหุ้นที่อย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราพูดถึงเรื่องของหุ้นอ่า ที บี โอ ไว้นะครับเราบอกว่าเราดูกับราคาถั่วเหลืองในตลาดโลก
ค่ะ อืมอืม
คือมันเห็นภาพชัดนะฮะว่าเวลาราคาถั่วเหลืองมันวิ่งขึ้นเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้นได้ตามนะครับเนี่ยยกตัวอย่างครับ
อืม อืม อื
ค่ะ
ก็สัปดาห์นี้นะครับราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกมันวิ่งขึ้นไปเลย
ม ค่ะ
อยู่ที่ประมาณสัก สิบจุดแปด บุชเชลนะครับก็ถือว่าเป็นจุดไฮของราคา
อืม อืม
ราคาถั่วเหลืองก็วิ่งขึ้นนะครับหุ้นก็วิ่งขึ้นตามอันนี้ขอทำการบ้านหน่อยละกันนะครับ
ค่ะ อ่า
อยากให้ท่านผู้ชมลองไปดูว่าสัปดาห์นี้นะครับราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกจะเป็นยังไงนะครับถ้ามันมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับลงเนี่ย
อ่า ค่ะ
อาจทำให้หุ้นที่ขึ้นไปถึงมาสัก ยี่สิบเก้า บาทตรงนี้เนี่ยอาจจะถูกขายได้
อื
อืม
มแต่ว่าในเชิงเทคนิคแล้วอะ
นะครับ
โบราณโบราณเขาบอกมาว่ายิ่งกราฟชันยิ่งน่ากลัว เราจะมีวิธีทำยังไงอยากล็อกกำไรไว้บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เนี่ยครับนี่คือการบ้านนะครับก็
อืม
อ่าต้องดู
คือต้องดูราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกประกอบถ้าเริ่มมีสัญญาณปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็นจุด
ถั่วเหลือง อืม อืม
take profit ได้นะครับ
อืม
ถามพี่โอบะประกอบด้วยไหมงบงบออกมาแล้ว
ได้ค่ะ อ่า
อันนี้ต้องระมัดระวังแค่ไหนคะ
ตัวไหนฮะ
ตัว ทีวี
นี่ที
โอเนี่ย
วี โอ เลยค่ะ
คือจริงๆมันวิ่งตามราคาตัว soybean นะใน
ค่ะ
อืม
โลกเลยนะ
อืม
คือสิ่งที่เขาเก็งกันในในปีนี้เนี่ยสำหรับตัว soybean ก็คือแนวโน้มราคาน่าจะดี
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเรื่องของลานีน่า ที่กำลังจะเริ่มเข้ามาในช่วงปลายปีนี้
อืมอืม
ค่ะ
นะฮะ ปกติเนี่ยตัวถั่วเหลืองเนี่ยจะผลิตกันเยอะในฝั่ง ตะวันตกนะก็คืออเมริกากับเหนือกับใต้
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกิดเพราะว่าลานีน่าเกิดขึ้นนี้เนี่ย พอประเทศในฝั่งตะวันตกก็คืออเมริกาเหนืออเมริกาใต้เนี่ยอากาศจะแห้งแล้ง
อื
นะเขาก็เลยมองว่าตัวถั่วเหลืองเนี่ยเอาพุตจะน่าน่าจะออกมาน้อยลงราคา
ม จะขาดตลาด
อืม
อืม
น่าจะดีซึ่งช่วงนี้เขาก็เริ่มเล่นกันก่อนเลย
อืม อ่าอย่างนี้นี่เองแต่ว่า
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะกระโดดเข้าไปตอนนี้ทันทันไหมเนี่ยดูน่ากลัวมากเลยนะคะพี่เอก
ให้ดูราคา soybean ไง
อ่
ครับ
ต้องดูราคาซอยบีนเป็น
า
อ่าใช่
หลักถ้าไปต่อได้ก็ยังมีพื้นที่อ่าโอเค
ใช่ใช่ครับ ครับ
นอกจากตัวนี้
ถูกอันนี้ทำการบ้านด้วยนะ
นอกจากตัวนี้ทำกันบ้านด้วย
ตีดอกจันไว้ทำการบ้าน
ครับ
ใช่มี
แต่ว่าต้องหาโอกาสเพิ่มใหม่
มีไหม อ่าถูกต้องสิพี่เออ
ครับนะครับวันนี้ก็เลยมีหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับมานำ
ค่ะ
ค่ะ
เสนอนะครับก็คือเราบอกว่าหมวดฟู้ดกลุ่มอาหารเนี่ยปรับตัวได้ดีนะครับแล้วก็มาดูซิว่าผู้นำอุตสาหกรรมในกลุ่มอาหารเนี่ยตัวไหนที่ปรับตัวได้เด่นนะครับก็วันนี้ขอเลือกมาตัวหนึ่งแล้วกันคือตัวหุ้น
ค่ะ อืม
ซี พี เอฟ นะครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวงบออกมาแล้วเดี๋ยวพี่โอบาจะพูดรายละเอียดนะฮะ
ค่ะ
ก็ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ามันกำลังเรียกว่าเริ่มเห็นสัญญาณของการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับจากเดิมเนี่ย ซี พี เอฟ ปีที่แล้วเนี่ยเทรดลงมาตลอดเลย
อ่าใช
นะครับแต่ปีนี้เนี่ยไม่ใช่ละปีนี้กลับกันละภาพเนี่ยกำลังเริ่มเห็นราคามัน
่
turn กลับนะครับจุดที่วงเอาไว้เป็นเส้นประก็คือเขาเรียกเป็นจุดสำคัญเลยฮะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันมีการเบรกผ่านหรือทะลุผ่านเนี่ยทำให้ cycle ของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนได้
อืม
จากภาพที่ขาลงมาตลอดหลายปีเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นขึ้นได้
อ
นะครับ support ด้วยในส่วนของตัว
ื ม
volume ที่มันกำลังเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับก็เลยมองว่าเป็นหุ้นที่ดูแล้วน่าจับตาทีเดียว
volume มาสัญญาณสวยงบดีด้วย
อ่า
โอ้
แต่ต้องรอทะลุไหมคะเพื่อความมั่นใจ
จริงๆรอทะลุก็ดีครับ
อ่า
ใช่ครับมันอาจจะมีการย่อด้วยเพราะว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างขึ้นแรงมาก
ค่ะอืมอืมพองบดีต้องแอบถามพี่โอบะค่ะว่างบดีแบบนี้มันมันขึ้นมันดูแรงมากเลยอะ
ค่ะ หรือว่าเราจะต้องกินหมูไก่กุ้งเพิ่มคะพี่
มัน <laughs> นั่นสิคะ
คือคือหมูไก่กุ้งเป็นธุรกิจของเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องตามต่อก็คือในเรื่องของราคาหมูไก่กุ้งพวกนี้แหละ
อืม
นะ
อืม
ที่มันขึ้นมาได้ระดับนี้เนี่ย ราคาหมูช่วยเลย
ค่ะ
นะแต่ว่าราคาไก่ยังนิ่งๆอยู่
อืม ค่ะ
อืม
นะราคากุ้งเริ่ม soft ลง
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาให้ดีจริงๆนะ cycle ที่มันเป็น bullish cycle ของ ซี พี เอฟ เลยเนี่ย หมูขึ้นไก่ขึ้น
อืม กุ้งขึ้นอ่า
กุ้งขึ้น ณวันนี้ยังขึ้นแค่หนึ่งเอง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูราคาพวกนี้แหละ
อ๋อ ว้าว
ผู้บริโภคปาดเหงื่อ
ใช่ถูกต้องแต่นักลงทุนยิ้มได้เลยนะคะแต่ว่านี่นี่คือแค่พลังหมูอย่างเดียว
อืม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวรอดูว่าพลังไก่กับพลังกุ้งจะมาตอนไหน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนั่นเองพี่จ้อย
ถูกต้องถูกต้องสัปดาห์นี้มีการบ้านฝากคุณผู้ชมเยอะเลย วิธีการง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมก็ต้องเปิดกราฟขึ้นมาทำการบ้านกับเราไปด้วยกับ Aspen for Browser นะคะ แล้วก็ติดตามเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่นำมาฝากกันด้วย
ถูกต้องเลยค่ะถ้าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเริ่มต้นยังไงกันดีนะคะหรือว่าเจอหุ้นดีๆสัญญาณสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะอยากจะ มอนิเตอร์ไว้ลงทุนเนี่ยก็สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมกับเครื่องไม้เครื่องมือที่หลักทรัพย์บัวหลวงเตรียมไว้ให้นะคะที่
ถูก
ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นั่นเองค่ะ
หรือคุณผู้ชมจะติดตามนะคะ ข้อมูลที่เราพูดคุยกันในรายการย้อนหลังก็ได้ตามเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ